สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ EP นี้ตามนัดเลยที่ฝ้ายเคยนัดกับเพื่อนๆไว้นะคะ ว่าอีก 15 วันเดี๋ยวฝ้ายจะพาเพื่อนๆมาเก็บฝัก พ่อแม่พันธุ์นะคะที่เราได้เข้าไว้เมื่อวันที่ 9 นะคะเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเหลือ รอดเข้าฝักกี่ตัวนะคะกะละมังที่ฝ้ายจะ พาเพื่อนๆไปแกะตัวนี้ฝ้ายเข้าประมาณ 80 ถึง 90 ตัวค่ะ ฝ้ายจำไม่ได้เนาะเราไปดูกันเลยนะคะว่าวิธีการเข้าฝักของฝ้ายนี้ จะได้ผลไหม จะเหลือรอดเข้าฝักกี่ตัวกันนะคะ ไปชมกันเลย ตัวนี้นะคะ เราจะเทเลยเนาะ นี่ ไปดูกันเลยนะคะ แล้วเราค่อยมานับกันนะคะว่าได้กี่ฝัก ค่อนข้างเปียกนะคะ ตัวนี้2ฝัก ตัวนี้ฝ้ายใช้ด้วงประมาณ 40 กว่าวันนะคะ ประมาณ 42 วัน ย้ายมุมกล้องก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ มุมไหนดีคะเพื่อนๆแล้วเราค่อยไปนับกันเนาะ ดูวิธีเก็บก่อนละกัน ตัวนี้กาบมะพร้าวไฟจะแช่ไว้คืนหนึ่งนะคะ โอ้โห ยังไม่เห็นตัวที่ยังไม่เข้าฝักนะคะ น่าจะเข้าครบอยู่ น่าจะประมาณ 90 ตัวค่ะ ตัวนี้ เขาจะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามแกะเบาๆนะคะ ตัวนี้จะมีอยู่4ฝักเลย ตัวนี้ได้4ฝักค่ะ เดี๋ยวค่อยแต่งทีหลังนะคะ ตัวนี้ไฟขอเก็บแบบนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยตัดแต่งทีหลัง ข้างล่างก็ค่อนข้างจะชื้นหน่อยนะคะ ตัวนี้ไม่มีตัวน่าจะไปแล้วนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ได้อยู่นะคะ ที่แรกไฟว่ามันชื้นเกินไป ไฟนึกว่าเขาจะตายหมด แล้วไฟจะไม่ได้ฝักเลย เดี๋ยวหลังจากนี้ไฟก็จะนับดูนะคะ ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเข้าอยู่ประมาณร่องแบบนี้ พยายามอย่าดึงแรงนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เขาจะอยู่แบบนี้ แล้วก็แงะออกมา เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าได้กี่ฝัก 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100 105 110 112 ตัวนะคะ กะละมังนี้น่าจะเป็นกะละมัง 120 ตัวนะคะ แล้วก็จำนวนฝักที่เราได้ 112 ฝักนะคะ หายไป 8 ตัวนะคะ เป็นตัวด้วงก็คือเขาจะเข้าฝักหมด ตัวที่หายไปก็น่าจะไม่สมบูรณ์ แล้วก็ย่อยสลายไปกับตัวเปลือกมะพร้าวที่เป็นขี้แล้วนะคะ อีก 10 วันนะคะ ฝ้ายก็จะทำการทำฝักเขาให้สวย แล้วก็เรียงไว้ในกะละมังนะคะ อีกประมาณ 7-10 วันเขาก็จะเริ่มทยอยออกมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นประมาณ 10 วันเนาะ ถ้าเขายังออกไม่หมด ฝ้ายก็จะมีคลิปต่อไปให้เพื่อนๆชมกัน ก็คือการทำคลอดพ่อแม่พันธุ์ที่ไม่ยอมออกจากฝักนะคะ ยังไงฝ้ายก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ขั้นตอนทุกอย่างจะเป็นวิธีการ ทำง่ายๆในแบบฉบับของทางฝ้ายเองนะคะ เพื่อนๆมีอะไรติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ